เห็นลิงไหมคะ นี่ลูก อย่ากัดมือแม่นะ สวัสดีค่ะทุกคนโอ้โหออกมาแล้ววาบเลยค่ะ รีบไปหยิบอันนี้เสื้อในช่าง ตัวอะไรไหมทุกคน ตัวอะไรใบๆเอ๊ะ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 กระต่ายน้อย กระต่าย นี่ปวดฉี่ค่ะ เอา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 ไอ้นู่นแล้วโอ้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 ลิง นี่เราเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงลิงเอาดูดูดูโอ้อย่าปีนขึ้นไป โอ้ยลินนี่เอ้ยฮะแต่ละวันเนี่ยเนาะลงมา ลงมาแม่ ลงมาไอ้ลิงไม่สวัสดีค่ะทุกคน นี่ณขณะนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 6 องศานะคะ สวัสดีเมืองไทยเป็นจังไหนคะ ประเทศอื่น อยู่ที่นู่นอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนกัน เมืองไทยบ้านเราคงสิฮ้อนนะคะอีแม่คุณเองกะฮ้อนหลายลูกฮ้อนหลายฮ้อนหลาย มันก็เลยบอกแม่ว่า ส่งความฮ้อนมาทางนี้มาแม่มาเปลี่ยนกันแลกกันสักส่งมาสัก 20 องศา มาครูนิงจะพาไปชมดอกผลไม้นะคะ ที่ทุกๆปีมันจะบานมาก่อนเพื่อนนะคะ ในสวนคุณเองนี่ก็จะมีเอ้ย มีลิงลิงลิงไงลิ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 ง ในสวนคุณเองก็จะมีต้นเชอรี่นะคะ อยู่ทางนู้นนะคะ เชอรี่ แล้วก็ ต้นลูกแพรนะคะ ลูกแพรแอปเปิลแอปเปิลมีอยู่ 7 ต้นนะคะ ลูกแพรมีอยู่ 2 ต้น ต้นเล็กกับต้นใหญ่นะคะ แล้วก็มีราสเบอร์รี่ มีกูสเบอร์รี่นะคะ ถ้าจะเรียกเป็นภาษาเยอรมันก็Himbeere นะคะ แล้วก็Stachelbeere นะคะ มี Kirsche ออกเสียง Kirsche Kirsche ออกเสียงยากยากนะคะ แล้วก็มีราสเบอร์รี่ก็จะมีสีแดง สีเหลืองนะคะ แล้วก็มีอะไร <laughs> มักซิดาบักม่วงบ่มีค่ะ <laughs> บักฮุงบ่มีค่ะ <laughs> อะไรอีกอะเดี๋ยว โกโดอยู่นี่คือต้นลูกพลัมเหลืองนะคะ แล้วก็โน่นลูกพลัมสีม่วงนะคะ ลูกพลัมเหลืองก็คือ Mirabelle นะคะ แล้วก็Schweske นะคะ Schweske ก็ลูกพลัมสีม่วงเนาะ <laughs> ดูเสียงนกจิบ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 ช่วงนี้ก็เป็นฤดูที่ใกล้นกจะทำรังวางไข่นะทุกคนออกมาในสวนก็จะได้ยินจิบจิบจิบแต่มันยังหนาวนี่แหละ นี่ค่ะ ทุกคนเห็นขาวๆนี่ไหมก็คือดอกลูกแพรนะคะ เริ่มจะผลิบานแล้วค่ะทุกคน <laughs> แต่อย่าหนาวมานะ บางปีนี่หนาวมาแล้วแบบโอ้โหเดี๋ยวดอกมันจะร่วงนะคะ ท่าทางจะดกอยู่นะปีนี้น่ะ กุหลาบก็เริ่มแตกกิ่งมาแล้วค่ะทุกคน คุณหนิงไม่ได้ออกมาตัดนี่ลืมตัดโอ้ยแต่มาตัดออกนะ นี่คือดอกนาซิสเซนค่ะทุกคน ในสวนครูหนิงอ่ะเริ่มบานแล้วนะคะ มันบานเลยบางทีจะบานช่วงใกล้ๆอ่ะเทศกาลโอสตันนะคะ เทศกาลไข่กับกระต่ายเนาะ ชื่อที่เยอรมันเขาคือนาซิสเซนนะคะทุกคน อันนี้ดอกตูมอยู่เนาะนี่ ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อว่า Daffodil นะคะ ดอกไม้ชนิดนี้นะ สวยมากเลยนะคะ ภาษาไทยเขาชื่อว่าดารารัตน์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นราสเบอร์รี่นะคะ เริ่มผลิใบออกมาแล้วทุกคน ดู ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นดอกค่ะของเชอรี่นะคะทุกคน นี่ต้นเชอรี่ ลิลลี่วิ่งไปวิ่งมา ลิลลี่ชอบวิ่งไล่จับนะทุกคน มักหลายนะพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะเล่นไปแล้วพุ่นกระต่ายน้อย อยากมีแสงแดดมาเคลียร์สวนนะคะ ทิวลิปก็เริ่มขึ้นแล้วทุกคน เห็นลิงไหม ลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งกระโดดไปมา ลิงเจี๊ยกเจี๊ยกเป็นเสียงเรียกของลิง เห็นลิงไหมคะ นี่ลูกพลัมเหลืองก็เริ่มจะเป็นดอกแล้วนะทุกคนดูขาวๆนั่นก็ลิงลี่น่ะ อีแม่คิดว่าจะไม่ไหวแล้วค่ะ หนาวค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย มีความสุขทุกคน บ๊ายบายค่ะ ไปหาแนวกินกัน <laughs> ลิลลี่ บ๊ายบายเร็ว บ๊ายบาย Auf Wiedersehen Auf Wiedersehen แปลว่าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย Tschüss Tschüss บ๊ายบาย